Beautiful people, welcome back to my channel. It's your favorite girl, Miriam Reacts. If you're coming across my channel for the very first time, you are highly welcome to the family, and to my returning subscribers, you guys are the best. Thanks for always stopping by to watch my videos. So you guys, today I'm back again with another Thailand video. Yeah, this is actually about Thailand culture. I came across this and I thought to share it with you guys. The title was written in Thailand and I couldn't get the meaning, so I had to use Google Translate, which says Laos is haunted. Foreigners are even afraid that Laos is asking for leave. Why is the year of Laos tourism like a cemetery broken up? Okay, what is Laos? We'll definitely find out in this video. So without much further ado, let's dive right into the video.
ได้มีการเปิดเผยล่าสุดนะคะ ว่าน่าตกใจอย่างยิ่งที่ปี 2024 อันที่จริงเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวลาวแต่กลับไร้เงานักท่องเที่ยว
Okay, so it's actually subtitled.
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยมีหลายๆคนเข้ามาร่วมวิเคราะห์นะคะ ว่าเคยบริจาคทั้งเงินและข้าวของไปให้ลาว แต่ว่าตอนนี้ตาสว่างแล้ว คิดว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวลาว ไม่ว่าที่ไหนๆที่เข้าไปก็เพื่อความสุขกายสบายใจ และได้เห็น พื้นที่ธรรมชาติโดยเฉพาะในลาว
Okay, I think Laos is the name of a place in Thailand.
นั้น ที่ที่น่าสนใจก็คือธรรมชาติ ภูเขาป่าไม้ และบรรยากาศที่เงียบสงบเดิมๆ ที่ยังคงมีอยู่มาก แต่แปลก
For foreign tourists.
คนลาวสร้างภาพลบให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ในใจเคยคิดว่าเมืองลาวคือบ้านพี่เมืองน้อง ไปเที่ยวก็คงจะไม่ผิดหวัง แต่ว่า ความเป็นจริงแล้ว
Is that correct, guys? Is Laos the name of a place?
คิดผิด ถนัด ไม่ตรงกับความเป็นจริง
Let me know in the comment section down below.
เลย มีทั้งกองร้อน มีทั้งแม่ค้ารถรับจ้าง มีเจ้าหน้าที่มากมาย
Okay, start.
ที่จ้องจะรีดไถ นักท่องเที่ยวก็เลยตาสว่าง ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่พบเจอ แต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็เจอมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวลาว บางคนถึงกับบอกว่าตาสว่างเลย การที่ไปเที่ยวลาว นั้น เท่ากับไปหาเคราะห์
Why would they say going to Laos is like going
ใส่ตัว เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เลยคิดได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอื่นนั้นมีสวยงามมากมาย
for misfortune? Why?
เพราะฉะนั้นลาวจะต้องมีการปรับปรุงการท่องเที่ยวและเปลี่ยนทัศนคติใหม่ หากต้องการจะมีนักท่อง เที่ยวเข้าไปเที่ยวใน
It actually looked like a very interesting and beautiful place, if I must say.
ประเทศลาวเพิ่มมาก ขึ้น บางคอมเมนต์ก็บอ กว่าถึงสปป.ลาวจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย มีธรรมชาติที่สวยงาม แต่หากคนลาวปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวในแง่ลบ หรือคอยจ้องจะเอาเปรียบนักท่องเที่ยวในปี 2024 ถึงแม้ว่าลาวจะประกาศให้เป็นปีท่องเที่ยว
Wow.
แต่ไม่มีความพร้อมในทุกๆด้าน หากเป็นแบบนี้นักท่องเที่ยวก็คงจะไม่อยากไป บางคอมเมนต์บอกว่าเคยไปเที่ยววังเวียงเมื่อ 15 ปีที่แล้ว สวยและเป็นธรรมชาติมากๆ ตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่ใช่น้อย ที่ไม่นิยมไปเที่ยวลาว ไม่ใช่เพราะว่าแอนตี้ลาว แต่ว่าเนื่องจากข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เมื่อไปเที่ยวลาวแล้วมีมากเกินไป หลายคนก็เลยกังวล ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเกี่ยวกับความสะดวก หรือแม้แต่ความปลอดภัย ในขณะที่ไปเที่ยวอยู่ในสปป.ลาว และมีคอมเมนต์จากชาวเกาหลีค่ะ บอกว่าเคยไปเที่ยวที่หลวงพระบาง ก็พอมีนักท่องเที่ยวอยู่ แต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่ไปลาว เยอะ ที่สุดก็คือคนจีนนี่แหละ
But it actually looks like
ส่วนอันดับถัดมาก็คือฝรั่ง
China, like the
มีเดินกัน เยอะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น
structure of the buildings, the houses there, they actually look like
เดินเที่ยว ไม่ค่อย เดินซื้อข้าวของส่วน ใหญ่แล้วก็ยังบอกอีกนะคะ
the ones in China.
ว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวลาว นิยมจะเช่าสกูตเตอร์ แล้วก็เที่ยวชมในเมือง แต่ว่ากลัวกัน ช่วงหลังไม่ค่อยมีใครกล้าเช่าสกูตเตอร์แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเจ้าหน้าที่เรียก แล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีการเรียกสินบน บางคอมเมนต์
But it's kind of like a beautiful place.
ก็บอกว่าถึงว่าปี
It's
2024 ได้ประกาศให้เป็นปีท่องเที่ยวลาว
really looks really nice.
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแห่กันไปเที่ยวในสปป.ลาว
It's a tourist attraction center.
โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ผ่านมา นั้น
According to the subtitle, it's a tourist attraction center.
ส่วนใหญ่ การท่องเที่ยวลาวช่วงหลัง จะมีภาพลบออกมาเยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สปป.ลาวจะต้องพัฒนาอีกมาก กว่าจะได้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศ ต้องมีการลงทุนอย่างมหาศาล และจะต้องหัดมีมิตรไมตรีกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ รับรองว่าหากมีการปรับปรุง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะหลั่งไหลไปเที่ยวลาวเช่นกันบางคอมเมนต์ก็บอกว่าการท่องเที่ยวเป็นการหาเงินเข้าประเทศได้เร็วที่สุดแล้ว แต่แปลกทำไมสปป.ลาวไม่มีการตั้งกลยุทธ์ที่ดี และไม่เคยเตรียมความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง รวมถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว และการต้อนรับของคนในประเทศนั้น ไม่ใช่ว่าแค่ประกาศว่าเป็นปีแห่งการท่องเที่ยว แล้วหลังจากนั้นภาครัฐก็ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรเลย คิดว่านักท่องเที่ยวจะทะลักจากไทยไปเที่ยวลาว ซึ่งไม่ได้เป็นแบบนั้น นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เวลาอยู่ประเทศไหน เขาก็จะเที่ยวอยู่ในประเทศนั้น บางคอมเมนต์บอกว่าการไปเที่ยวลาว คนไปเที่ยวส่วนใหญ่ที่สบายใจ ก็จะต้องมีญาติพี่น้อง ถึงจะไปเที่ยวได้ ช่วงหลังหากใครไม่มีญาติ หรือว่ามีคนรู้จักในสปป.ลาว ก็ไม่ค่อยจะกล้าไปแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าการไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่ง ก็เปรียบเสมือนการซื้อสินค้า หากมีสินค้าดี แต่ว่าคนขายพูดจาไม่เพราะ ก็ไม่มีใครอยากจะซื้อ การท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าสปป.ลาว จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม ดูดี ราคาก็ไม่แพง แต่ว่าคนขายนั้นบริการไม่ดี คนซื้อก็จะหนีไปที่ร้านอื่นอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์บอกว่าปีนี้เป็นปีท่องเที่ยวลาว ปี 2024 แต่ว่านักท่องเที่ยวกลับมีน้อยเหลือเกิน แตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไทย มาเลเซีย เมียนมา เพราะว่านักท่องเที่ยวเต็มทุกวัน ยกตัวอย่างประเทศไทย การคมนาคมขนส่งก็สะดวก ผู้คนในประเทศไทยก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เที่ยวไทยนั้นปลอดภัย ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นิยมมาเที่ยวไทยไม่ขาดสาย แล้วก็มีคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ บอกว่าเคยไปเที่ยวในสปป.ลาว การใช้จ่ายเงินผ่าน QR Code ซื้อของแปลกจริงๆ ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายลาว นักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีใครอยากจะพกเงินสด ก็เลยอยากจะจ่ายเงินผ่าน QR Code แต่แล้วไปเที่ยวลาวกลับต้องจ่ายด้วยเงิน US ดอลลาร์ แปลกมากๆเลย เงินกีบบางที่ก็ไม่มีใครรับ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าข่าวเพิ่งออกมาว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติถูกแย่งกระเป๋าสตางค์ ซึ่งข่าวนี้นั้นโด่งดังไปทั่วโลก และที่สำคัญจับผู้ฉกชิงกระเป๋าก็ไม่ได้ การท่องเที่ยวนั้นจะต้องมีความปลอดภัย หากไม่ปลอดภัยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะเข็ดหลาบ แล้วก็จะมีการแชร์เป็นไวรัลในโลกโซเชียล ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นไม่กล้ามาเที่ยวที่สปป.ลาว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวในสปป.ลาวตอนนี้เต็มไปด้วยคนจีนและเวียดนาม แต่ว่าคนจีนที่ไปเที่ยวสปป.ลาว เขาก็จะไปเที่ยวเฉพาะในแหล่งที่มีคนจีนเป็นเจ้าของ ส่วนคนเวียดนามก็เช่นกัน คนเวียดนามจะไม่ไปเที่ยวในสถานที่ที่ตัวเองไม่รู้จัก หรือไม่ใช่ของคนเวียดนาม เพราะฉะนั้นเงินก็จะไม่ได้กระจายไปสู่ชาวบ้านท้องถิ่นของสปป.ลาว แต่จะกระจุกอยู่ในมือของนักลงทุนชาวจีน และนักลงทุนชาวเวียดนามเท่านั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการที่จะพัฒนาประเทศให้เป็นเมืองท่องเที่ยว ทุกภาคส่วนของประเทศนั้นจะต้องมีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริการ เรื่องการขนส่งและโดยสาร ที่พัก อาหาร ทุกอย่างจะต้องมีมาตรฐาน ต้องติดป้ายราคาให้เห็นชัดเจน ถนนหนทางก็ต้องเดินสะดวก แหล่งท่องเที่ยวจะต้องมีการปรับปรุงให้มีความสะอาด ไม่มีขยะประปราย คนในประเทศก็ต้องมีจิตใจที่ดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับนักท่องเที่ยว จริงใจไม่เอาเปรียบ ไม่คดโกง แล้วก็มีความซื่อสัตย์ ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าทำได้ตามนี้ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะนิยมไปเที่ยวลาวแล้ว ซึ่งความเป็นจริงตอนนี้การไปเที่ยวในสปป.ลาว แทบจะไม่ได้เป็นไปตามที่กล่าวเอาไว้เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการไปเที่ยวลาวและกัมพูชาตอนนี้ ใส่เสื้อเกราะพร้อมหมวกกันน็อกก็ยังห่วงหน้าพะวงหลัง เรียกว่าเป็นการไปเที่ยวแบบผจญภัยต้องมีความเสี่ยงพอสมควร บางคอมเมนต์บอกว่าเคยวางแผนที่จะไปเที่ยวลาวเมื่อปี 2023 แต่ว่าต้องขอบคุณประธานมวยลาวและคนลาวหลายคน รวมถึงกองหลอนที่ทำให้คนไทยโลกสวยได้ตาสว่าง และรู้ว่าคนลาวนั้นคิดยังไงกับคนไทย ก็เลยตัดสินใจจะไม่เที่ยวลาวอีกแล้ว บางคอมเมนต์บอกว่าพูดตามตรง อยู่ที่ผู้มีอำนาจสูงสุด จะทำอะไร จะแก้ไขอะไร หากไม่ทำ มีแต่คำพูด ก็ไม่สามารถพัฒนาอะไรของประเทศให้ดีขึ้นไปได้ บางคอมเมนต์บอกว่าอาจจะต้องแก้ไขที่ภาครัฐ มีทัศนคติที่ดีกับนักท่องเที่ยว ตามป้ายต่างๆ ก็ควรจะมีหลายภาษา โดยเฉพาะภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าไปเที่ยวสปป.ลาวเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่ว่ามีแต่ภาษาจีนกับภาษาเวียดนามเหมือนในทุกวันนี้
You guys, this is quite interesting, even though I didn't actually get the full gist, the full details of the video, but from what I'm seeing in the subtitle, it actually talks about tourism and the rate at which people visited Laos and the kind of risk that was involved in visiting the place, and the kind of arrangement that was made, and the fact that they didn't spend enough money in making the place welcoming to tourism, to tourists from all over the world and all. So you guys, let me know in the comment section down below what the actual, the full gist is. From what I said, am I actually right? Did I actually get some of the things that were talked about in the video? And you can also talk about it and enlighten me more about what the video is all about. So if you're coming across my channel for the very first time, you're highly welcome to the family, and to my returning subscribers, you guys are the best. You are the best. Thanks for always stopping by to watch my videos. And I'll see you guys in my next one. Bye.